สำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วไปนะครับกับตัว Altis ตัว ซี เอ็น จี นะครับวันนี้ผมมีเข้ามาใหม่เพิ่มอีก สอง คันนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับตัวไมล์ หนึ่งแสนโล หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบแปด นะเป็นตัวติดแก๊สเดิมๆมาจากโรงงานนะครับประหยัดปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นแก๊สที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับนี่ครับเป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนคันนี้ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนโลนะครับผมนี่ครับประวัติการเข้าศูนย์เข้าศูนย์ครั้งล่าสุด เก้าหมื่นสี่พัน โล สบายใจแน่ได้เช็คศูนย์ตลอดนะครับภายในสภาพสวยปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานคันนี้มาในราคาสุดโดและ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย นะครับเนี่ยครับด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก สอง จุดเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมานะครับโลโก้สัญลักษณ์ ซี เอ็น จี นะครับแท้เดิมจากโรงงานปลอดภัยแน่นอนนะสำหรับคันนี้ใครสนใจอย่าพลาดชมคลิปนี้เดี๋ยวผมพาชมอย่างละเอียด สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยอาร์ติสมือสองนะครับวันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก เป็นรุ่น E ซี เอ็น จี นะครับของปี สองพันสิบแปด นะคันนี้เป็นตัวติดแก๊ส ซี เอ็น จี ของเดิมโรงงานนะครับผม อ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสลับกับแก๊สเราสามารถเติมแก๊สด้วยแล้วก็เติมน้ำมันได้ด้วยนะครับผมนะในหนึ่งเดียวนะสองในหนึ่งนะใครที่กำลังมองหานะครับรถยนต์สักคันนะครับไว้ใช้งานนะครับผมประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดค่าใช้จ่ายผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเข้าใหม่ปรับสภาพพร้อมใช้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนโลเป็นรถเช่าหมดสัญญาเข้ามาประวัติศูนย์ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะครับแล้วก็เพิ่งเขาเช็คศูนย์เมื่อล่าสุดนะครับตอนที่ เก้าหมื่น กิโลนะฮะตอนนี้ไมล์วิ่งไปได้ หนึ่งแสน กิโลนะครับผมสบายใจได้นะฮะรถเข้าศูนย์การ maintenance ถึงถึงเลยนะครับส่วนรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะครับเริ่มกันที่ด้านหน้าด้านหน้าตัวทะเบียนนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดระยองอันนี้แจ้งไว้ก่อนจะไม่ได้ทะเบียนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนทะเบียนอีกทีหนึ่งเป็นป้ายกรุงเทพนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟฮาโลเจนนะครับใสๆแบบนี้มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะไฟสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมสองชั้นทรงสปอร์ตเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าขวานะครับสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะเหลี่ยมสันผิวพรรณฝากระโปรงก็คมๆสวยๆเลยนะครับรถการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำมานะครับผม สำหรับตัวยางนะครับได้ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะครับนี่สภาพดอกยางยังเต็มๆลึกๆเหลือๆนะใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับผม ตัวล้อแม็กของเดิมโรงงานนะครับล้อแม็กขอบ สิบหก นะของเดิมโรงงานนะสวยๆเลยอึดๆทนทนทนๆนะครับรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับผิวพรรณข้างขวาฝั่งนี้นะครับเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ มาเดี๋ยวเข้ามาดูเข้ามาดูรายละเอียดด้านในกันนะฮะด้านในเนี่ยจะตกแต่งด้วยงานสีครีมนะครับตัดกับสีดำนะเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีครีมแบบนี้นะครับภายในสภาพสวยนะฮะรถไม่มีช้ำคันนี้อย่างที่บอกปรับสภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับสปอร์ตเมนอาร์คเรียงตัวครบสวยงามซีลซิลิโคนเดิมนะครับแผงประตูเดิมนะครับติดฟิล์มให้แล้วนะครับเป็นฟิล์มของ สาม เอ็ม นะครับพร้อมใช้งานนะครับผมแผงประตูสวยๆไม่มีช้ำตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับกระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะซอกประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะสปอร์ตเมนอาร์คอยู่ครบครบโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหัวน็อตด้านแก้มคมๆสวยๆนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าตรงนี้ นี่ครับตรงนี้เป็นโหมด ซี เอ็น จี นะครับเวลาเราใช้ ซี เอ็น จี เราสามารถกดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นโหมด ซี เอ็น จี ได้แต่ถ้าเราไม่ใช้นะครับใช้เป็นน้ำมันเราก็ไม่ต้องกดโหมดนี้นะครับสามารถใช้สลับกันได้นะครับเป็นทั้งแก๊สเป็นทั้งน้ำมันนะครับผมถ้าเราในกรณีที่แบบไม่เจอปั๊มแก๊สเราก็ใช้น้ำมันไปก่อนนะครับผมนี่นะครับผมเราสามารถใช้สลับกันได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ติดแก๊สมาจากโรงงานเป็นรุ่นของโรงงานของทางโตโยต้าอยู่แล้วนะครับรุ่นตัว หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี สบายใจได้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับสามก้านทรงสปอร์ตนะครับเป็นแบบ multifunction ซ้ายมือปรับในส่วนของโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับของเขาจะมี tag ในการเข้าศูนย์อยู่นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่ครับเข้าศูนย์ของทางโตโยต้าระยองนะครับเพราะว่ารถใช้ที่ระยองนะครับเข้าศูนย์ล่าสุดวันที่สิบมกราคมปีหกเจ็ดนะครับเข้าตอนที่ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะฮะเข้าในระยะ เก้าหมื่น โลนะก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันมา นี่ครับ เวลาเราดูแลมันเนี่ยเราเราก็สามารถดูแลต่อเขาได้เลยนะครับประวัติศูนย์มันจะมีเป็นแบบออนไลน์ให้นะครับผมเครื่องเสียงของเดิมโรงงาน ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ตรงนี้ให้นะครับส่วน แอร์ เป็นแบบอนาล็อกก็หมุนมือใช้งานง่ายๆทนๆ Power Outlet สิบสอง โวลต์ ตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เจ็ด Speed นะครับปัดเข้าหาตัวบวกลบตรงนี้ได้ นะคอนโซลสภาพด้านหน้านะสภาพสวยแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะรถไม่มีช้ำเบาะผ้าสีครีมสภาพตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับผมสภาพเบาะสวยนะครับไม่มีช้ำ ซอกประตูหลังขวานะครับสภาพสวยหัวน็อตคมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ นะครับสวยๆแบบนี้จุดปะสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาใดๆนะคันนี้คัดสภาพมาให้แล้วนะเกรด A แน่นอนชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นรถที่มีประวัติการเข้าศูนย์ เบาะด้านหลังนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดนะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะครับไม่อมความร้อนด้วย ตรงนี้มีช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้สองจุด เพดานก็สะอาดนะครับไม่มีรอยคราบสักยงสักยันต์ใดๆ ซอกประตูหลังขวาสปอร์ตเมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงาม หัวน็อตคมๆมาร์กสีแต้มสีอยู่แบบครบๆแบบนี้นะครับ แผงประตูเดิมนะสภาพสวย นะสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบซีลซิลิโคนประตูหลังขวาสภาพสวยนะครับผมแล้วก็ กระจกนะครับผมติดฟิล์มน้ำของ สาม เอ็ม นะครับผมแม็กขวาด้านหลังสภาพสวยนะครับล้อแม็กสวยๆเลยริ้วรอยน้อยมากนะฮะยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสาม นะครับได้ยางปีใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับแล้วก็ระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็ความปลอดภัยนะครับมีตัวถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดเจ็ดใบ ด้านท้ายนะครับเจ้าของเดิมเพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะครับสเปคเดิมบอกไว้ก่อนนะฮะเซ็นเซอร์ด้านท้ายจะไม่มีอันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้นะถือว่าคุ้มมาก นะไฟเบรกด้านหลังเป็นแบบ แอล อี ดี ลายไกด์เส้นสายส่องสว่างกลางคืนค่อนข้างสวยมากแล้วก็โลโก้ทุกตัวอักษรนะครับอยู่แบบครบๆนะครับ ด้านซ้ายนะครับไฟเบรกก็สวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันโลโก้สัญลักษณ์ ซี เอ็น จี นะครับเป็น ซี เอ็น จี แท้เดิมโรงงานนะครับที่ติดตั้งแก๊สมาจากโรงงานนะครับสำหรับตัวติดตั้งติดตั้งแก๊สจากโรงงานดีอย่างไรนะครับผมเวลาเติมแก๊สนะครับเราสามารถเติมในช่องนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีช่องเติมแก๊สแล้วก็ช่องเติมน้ำมันนะครับสามารถเติมช่องนี้ได้เลยปกติแล้วเวลาเราติดแก๊สเนี่ยข้างนอกเนี่ย เราต้องเติมจากด้านล่างนะครับ นะสามารถตรงนี้ก็สะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะฮะแล้วก็ได้ติดแก๊สจากโรงงานเนี่ยสบายใจได้นะครับผมเพราะว่าต้องจ้างไว้ก่อนเดี๋ยวนี้รถติดแก๊สเนี่ยถ้าไปติดแก๊สในข้างนอกเนี่ย บางไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดแล้วนะครับคือไม่สามารถจัดทำไฟแนนซ์ได้ต้องซื้อสดอย่างเดียว ด้านหลังนะครับสามารถเปิดท้ายได้ตรงนี้นะครับที่ปุ่มกด นี่ครับ ถือว่าสะดวกมากนะครับ นี่ครับ สำหรับจุดด้อยหรือว่าจุดสังเกตหนึ่งนะครับสำหรับตัวติดแก๊สก็คือเราจะ สูญเสียนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระตรงนี้ไปเพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่เก็บถังถังแก๊สอยู่นะครับตัวนี้จะเสียสูญเสียพื้นที่ไปนะครับแต่ว่าก็แลกมานะครับซึ่งความประหยัดเชื้อเพลิงนะครับประหยัดค่าใช้จ่าย นะด้านในโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนี่ นะสปอร์ตเมดอาร์ตไม่มีการตัดต่อของตัวถังใดๆ ปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะครับผม อ่ะด้านล่าง ในส่วนของล้ออะไหล่แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบ นะฮะขวาเดิมนะครับซีลซิลิโคนทางมะพร้าวสีไข่ขาวเดิมๆแบบนี้นะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะทั้งขวาและซ้าย นี่ครับสภาพเดียวกันนะไม่มีรอยสนงสนิมนะครับหรือว่ารอยโดนทำสีใดๆมานะครับรอยสาดสีไม่มี นะ ท้ายขวาฝั่งนี้เม็ดอาร์ตอยู่ครบสวยงามนะฝั่งนี้เช็คเลยไม่มีโดนนะครับแล้วก็ น็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยขีดข่วนของประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆ น็อตกระโปรงซ้ายเช่นเดียวกันนะฮะสวยๆแบบนี้ท้ายเดิม นะเช็คด้วยละเอียดแล้วนะครับคันนี้ ไม่มีโดนมานะฮะคัดเกรดมาให้แล้วนะครับ ซื้อรถมือสองสบายใจแน่ซื้อที่เพชรยนต์นะครับผม ติดต่อเข้าหาผมได้เลย เดี๋ยวผมดูแลเคสให้นะครับผมคัดรถสวยๆมาให้นะครับ แล้วก็เช็คให้แล้วก่อนรีวิวนะครับ ว่าคันนี้สวยจริงนะครับ ไม่งั้นไม่นำมารีวิวขึ้นช่องแน่นอนนะ ดูล้อแม็กหลังนะสวยนะครับ ยางหลังก็สวยนะครับ ดอกเต็มๆ เป็นของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม สปอร์ตเมนอาร์ตประตูเรียงครบสวยๆ แล้วก็ซีลซิลิโคนเดิมนะแผงประตูสวยไม่มีช้ำ ฟิล์มสภาพสวยนะเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม นะถือว่าได้ยี่ห้อดีด้วยนะฮะซอกประตูเดิมๆหัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้นะฮะมาร์คสีแต้มสีอยู่แบบครบๆภายในก็ปรับสภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับเป็นรถพร้อมใช้นะเรื่องของเหลวต่างๆไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราดูแลก่อนปล่อย นี่ครับแผงประตูเดิมสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบสวยงาม รถไม่มีช้ำนะครับผมฟิล์มฝั่งนี้ก็สภาพสวยนะครับเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม ซอกประตูน็อตด้านแก้มไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับมาร์คสีอยู่แบบครบๆสวยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ซอกประตูนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นะครับ พี่ๆคนไหนเผื่ออยู่ต่างจังหวัดนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจรถผลิตปี สองพันสิบแปด นะครับผลิตปี สองพันสิบแปด เลขเครื่องเลขแชสซีตรงนี้มีอยู่ครบนะครับผมสามารถนำไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้นะครับและยิ่งคันนี้อย่างที่บอกไปรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดการไม่เท่านั้นการ service เนี่ยสบายได้เลยนะครับผม คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณเจ็ด อ่า หกพันแปดร้อย บาทนะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่าผมมีอีกคันหนึ่งนะครับต้องแจ้งก่อนผมมีอีกคันหนึ่งนะครับแต่ว่ายังปรับสภาพไม่เสร็จ วันนี้คันนี้ปรับสภาพเสร็จก่อนนะครับอีกคันหนึ่งไมล์แสนสามราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็จะถูกกว่าหมื่นหนึ่งแต่ว่าไมล์จะได้เยอะกว่า สามหมื่น โล นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมตอนนี้ที่ยังไม่ติดจองมีสองคันนะวันนี้ที่ถ่ายนะครับผมแต่ว่า ถ้าต่อจากนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่ารถของที่ร้านหมุนเวียนเร็วมากนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เดิมนะครับเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบน็อตต่างๆไม่เคยแกะไม่เคยขยับประเก็นยางอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นี่ครับตัวแก๊สอันนี้คือของเดิมโรงงานนะเป็นตัวแก๊สคือใช้สลับกันได้นะครับผมในกรณีที่แก๊สหมดแล้วก็สลับมาใช้เป็นน้ำมันนะฮะ นี่ครับห้องเครื่องแห้งๆใสๆแบบนี้เลยนะครับเรื่องของเหลวต่างๆเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ สปอร์ตเมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามมาร์คสีอยู่แบบครบๆซอกด้านในหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับแล้วก็น็อตฝากระโปรงเนี่ยสวยๆเลยฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดทำถงทำสี นะครับปั๊มชัดเจนโตโยต้านะครับฝากระโปรงของเดิมแผ่นกันความร้อนนะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยรูระบายความร้อนเนี่ยคมๆกลมๆแบบนี้นะ นะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแล้วก็เม็ดอาร์ตอยู่ครบๆพวกซีลซิลิโคนเนี่ยของเดิมหมด เลเบลสติกเกอร์จะมีสองจุดนะอยู่ครบถ้วนไม่มีรอยสาสีใดๆมานะครับผม นะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับซอกด้านในเช่นเดียวกันปั๊มชัดเจน ขวาซ้ายเนี่ยคือสภาพเหมือนกันนะเม็ดอาร์ตอยู่ครบเบ้าโช้ค เม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามมากสีหัวน็อตอยู่ครบ รถไม่เคยผ่านการโหลดเตี้ยหรือว่าการแต่งตัดตัดแต่งโช้คได้ๆนะครับเป็นรถเดิมนะครับ นะครับด้านแก้มน็อตนะครับฝั่งซ้ายไม่มีแกะไม่มีขยับ ปั๊มชัดเจนนะครับปั๊ม สาม แอล นะครับน็อตไฟหน้านะครับคมๆแบบนี้ไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกถอดไฟหน้าไฟเดิมนะฮะนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ตอยู่ครบ ดูจุดน็อตต่างๆนะครับจุดสำคัญด้านหน้าเนี่ยคานด้านหน้าเนี่ยคานหม้อน้ำด้านหน้าเนี่ยตรงๆสวยๆเลยเนี่ยรูกลมๆน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับปั๊มเลขสามคมๆสวยๆ นะครับ เนี่ยดูได้เลยนะครับนี่ รายละเอียดเนี่ยคือซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับนะจะได้สบายใจนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนบางทีแบบดูออนไลน์นะครับนี่ปั๊ม สาม อาร์ คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านแก้มน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบสวยงามเลยนะสำหรับคันนี้นะครับปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะใครอยากดูรถตัวจริงเรียนเชิญบริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมแต่แนะนำติดต่อเข้าหาผมก่อนสอบถามก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะครับเพราะผมไม่รับประกันไม่สามารถรับประกันได้เพราะว่าว่ารถยังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับสนใจคันนี้นะครับกับตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น อี ซี เอ็น จี นะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ขอดูรายละเอียดนะครับสอบถามก่อนว่ารถยังอยู่หรือเปล่าขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ